เหรียญดงเค็ง ถ้าตอกดอเด็กนี้10,000 กว่าบาทนะ เหรียญดงเค็งถ้าตอกดอเด็กนี้ประมาณ10,000 กว่าบาท อันนี้เป็นบล็อกลึกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกลึก ไม่ได้ตอกดงเค็งไม่ได้ตอกดอเด็กนะครับ เป็นบล็อกลึก ถ้าสวยๆก็อยู่ 6-7 พันนะครับ เหรียญดงเค็ง อันนี้สภาพก็ คลาสสิกนะครับ อยู่ราคา 3,000 4,000 นี่แหละครับ อันนี้ก็ เขี้ยวเสียนะครับ เขี้ยวเสียหลวงพ่อ ปาน วัดบางเหี้ย แต่ว่าดูๆแล้วมันก็เหมือน ใช่หลวงพ่อปานหรือหลวงพ่อสายนะ อันนี้ก็ แต่คิดว่าเป็นของหลวงพ่อปานนะครับ จานกอย่าหน้าหนูหูแมวตาลูกเต๋านะครับ ดูง่ายนะครับ จานกอย่าหน้าหนูหูแมวตาลูกเต๋า ดูง่ายนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือ สวยงามมากนะ ตัวนี้ก็ได้มา ก็เช่ามาแพงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อก สระเอ อันนี้สภาพคลาสสิกไม่สวยนะครับ สภาพคลาสสิกไม่สวยเท่าไหร่นะ หน้าก็จะสึกหน่อยนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ 8-9 พันนะครับ เหรียญสระเอนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ หน้าตรงเล็กนะครับ เหรียญหลวงปู่ผางหน้าตรงเล็กนะครับ อันนี้คลาสสิกเหมือนกัน หน้าก็จะสึกหน่อยนะครับ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ 7-8 พันนะครับ อันนี้เป็นบล็อก5แตก อันนี้บล็อกธรรมดานะครับ สภาพนี้สวย นะครับ สภาพนี้สวยเลยนะครับ อันนี้ก็บล็อก5แตก อันนี้บล็อก ปี17นะครับ เข็มหัก แต่ว่าเป็นบล็อก5แตกนะครับ อันนี้สวย สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็ บล็อก เหรียญเข้มหักบล็อก5แตกนะครับเลี่ยมเงิน อันนี้เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ผางนะครับ <coughs> อันนี้ก็ลูกประคำ งา ลูกประคำงา อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย อยู่ตรงกลางก็จะเป็นรูป หลวงพ่อนะครับ แต่ว่ารูปถ่ายนี้ ก็ยังไม่ น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ รูปถ่าย <coughs> อันนี้คือให้ดูเฉยๆนะครับนี่เก็บไว้ อันนี้ก็เหรียญตาแผ่นดินนะครับเหรียญในหลวงร9นะครับ นี่ก็เหรียญ ในหลวงร9พญาครุฑครับ เก็บไว้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลี พระศิวลีพระ แห่งความโชคลาภนะครับ อันนี้ก็พระพุทธชินราชนะครับ ชอบก็เลย ชอบก็เก็บไว้อย่างนั้นนะครับพวกนี้ <laughs> อันนี้คือชอบก็เก็บไว้ ตะกรุดหลวงพ่อกวย จังหวัดชัยนาท นะครับ ถ้าใครสนใจนะประมูลได้ ทั้งสร้อยทั้งพระนะครับ จะได้สมเด็จ1องค์นะครับ สมเด็จหลวงปู่ผางไป1องค์นะครับ เปิดประมูลทั้งพระทั้งสร้อยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าปิดด่วนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะครับ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ